แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดแผ่นดินไหวเมื่อไหร่ มีอะไรแจ้งเตือนเราบ้าง แล้วรู้ก่อนได้ไหม วันนี้เรามาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างที่สามารถจะแจ้งเตือนในขณะที่เกิดแผ่นดินไหวหรือรู้ก่อนแผ่นดินไหว การรู้ตัวล่วงหน้าก่อนเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องยาก เพราะแผ่นดินไหวเกิดขึ้นกระทันหันโดยไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจน อย่างไรก็ตาม มีบางวิธีครับที่ช่วยให้เรารู้ได้ก่อนว่าแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมาจากที่ไหนและจะมาถึงเมื่อไหร่ ด้วยระบบแจ้งเตือนนะครับมีหลายวิธีการด้วยกัน เราจะมาพูดถึงเรื่องทั่วไปก่อนที่บางประเทศนี้ยังไม่มีเครื่องเตือนแผ่นดินไหว โดยทั่วไปแล้วในไทยหรือลาวเนี่ยยังไม่มีระบบ อี อี วี ที่ครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อน แต่สามารถใช้แอปพลิเคชันบางอย่างได้นะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่ามีตัวไหนบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้วเราจะให้มองสัญญาณผิดปกติ อย่างเช่น สัตว์หรือสิ่งแวดล้อมอาจส่งสัญญาณผิดปกติ แม้จะไม่มีหลักฐานทางด้านวิทยาศาสตร์ที่แน่ชัดนะครับ แต่หลายเหตุการณ์พบว่าสัตว์มีพฤติกรรมแปลกๆก่อนแผ่นดินไหว เช่น สุนัขหมาหรือแมวนะครับ มักส่งเสียงร้องหรือมีพฤติกรรมที่ตื่นตระหนก เราจะเห็นว่าสัตว์บางประเภทเนี่ยมีสัญชาตญาณที่เฉียบคมแล้วก็แตกต่างไปจากคนนะครับ นั่นจะมีสัญญาณหรือหูหรือจมูกที่มีความรู้สึกไวกว่าผิดปกติ เรามักจะเห็นว่าว่าบางทีนะครับสุนัขมักจะเห่าพร้อมๆกัน โดยไม่มีสาเหตุ บ่งบอกอะไรบางอย่างถึงความตื่นตระหนกบางอย่าง หรือว่าฝูงนกบินออกมาจากพื้นที่พร้อมๆกันอย่างผิดปกติ บางครั้งเราจะเห็นฝูงนกนะครับบินเป็นหมื่นเป็นแสนตัว นั่นไม่ใช่เกิดจากการย้ายถิ่น แต่เป็นการตื่นตระหนกอะไรบางอย่าง ที่รู้เหตุการณ์ก่อนล่วงหน้า หรือบางครั้งเราจะเห็นน้ำในบ่อหรือน้ำพุเปลี่ยนสีเป็นสีอื่นๆ หรือปริมาณลดลงกระทันหัน เราก็จะสังเกตเห็นเหตุการณ์นี้บ่อยๆครั้งนะครับ หรือสังเกตทางด้านสัญญาณธรรมชาติในบางกรณีนะครับ บางกรณีบางครั้งอาจจะมีเสียงก้องใต้ดินก่อนเกิดแผ่นดินไหว หรือบางครั้งน้ำทะเลลดลงอย่างผิดปกติ อาจเป็นสัญญาณของสึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหว ในแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เช่นกันครับ อย่างเช่นที่จังหวัดภูเก็ต อยู่ดีๆ หาดทรายก็น้ำหายไปเป็นกิโล ซึ่งชาวภูเก็ตเองก็โพสต์ออกมาบอกกันนะครับ และขณะเดียวกันในตอนบางเวลาน้ำทะเลก็เป็นสีดำ ซึ่งทุกคนก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น ย่อมไม่ปกตินั่นเอง นั่นคือเหตุบังเอิญหรือสัญญาณบอกอะไรบางอย่างนี้ นั่นคือทั้งหมดเป็นประสบการณ์ครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเมื่ออดีตที่ผ่านมา เราไม่เคยเกิดแผ่นดินไหว ไม่เคยเกิดสึนามิ เพราะคำว่าสึนามิเป็นภาษาญี่ปุ่น มักเกิดในประเทศญี่ปุ่น ที่ประเทศญี่ปุ่นมักเกิดแผ่นดินไหวเป็นประจำ เพราะรอยเลื่อนที่ประเทศญี่ปุ่นนั้นค่อนข้างเยอะพอสมควร เลยมีวิธีการปฏิบัติเป็นอย่างนั้นเป็นต้นมา ส่วนประเทศไทยกับลาวเองไม่เคยพบไม่เคยเจออย่างนั้นครับ แต่ประเทศไทยเองนะเมื่อย้อนไปในอดีตก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน เวลาน้ำทะเลหายไป ผู้คนมักจะรู้สึกว่าโอ้โหเกิดอะไรขึ้น น้ำทะเลหายไปฉันเห็นก้นทะเลด้วย ก็เลยลงไปเล่นกัน เพราะไม่รู้จักสึนามิมาก่อน แต่ขณะเดียวกันน้ำทะเลยิ่งหายเร็วไปเมื่อไหร่ น้ำจะกลับมาเร็วมาเท่านั้น นั่นคือแรงกระเพื่อมของโลกนั่นเอง แต่ถ้าเกิดน้ำทะเลค่อยๆลดลงไป น้ำทะเลนั้นจะกลับเข้ามาช้าๆ ลงไปเยอะเท่าไหร่เร็วเท่าไหร่ น้ำจะกลับมาเยอะและเร็วเท่านั้นครับ นี่คือประสบการณ์ของสึนามิ อดีตเลยทำให้เราเรียนรู้ และรู้ว่าถ้าน้ำทะเลหรืออะไรบางอย่างหายไปผิดปกติ อย่าได้ลงไปและค่อยเฝ้าระวัง สัญญาณอีกอันหนึ่งก็คืออาการทางร่างกายครับ สำหรับบางคนนะครับที่บอกเอาไว้นั่นคือบางคนอาจจะมีความไวต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ หรือแรงดันอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปก่อนแผ่นดินไหว และอาจจะมีอาการเช่น ปวดหัว รู้สึกเวียนหัว หรือแน่นหน้าอก ใน เอฟ ซี ของเราหลายๆคนนะก็บอกออกมานะครับว่าณช่วงเวลานั้นเขารู้สึกคลื่นไส้อยากอาเจียน รู้สึกเวียนหัว รู้สึกแน่นหน้าอก รู้สึกอะไรบางอย่างอะไรที่มันไหวๆ นั่นคือความรู้สึกที่เร็วกว่าคนทั่วไปครับ บางคนเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลย ทั้งๆที่อยู่บนตึกสูง และนี่ก็คือเป็นสาเหตุอันนึงครับที่สามารถแจ้งเตือนถึงพฤติการหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่บอกถึงเรื่องแผ่นดินไหวครับ ถึงแม้วิธีเหล่านี้นะฮะจะช่วยให้เราตื่นตัวมากขึ้นนะฮะ แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ระบบการแจ้งเตือนแผ่นดินไหวอย่างมาตรฐานครับ เราจะเห็นว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ดี ญี่ปุ่นเองก็ดี เม็กซิโกเองก็ดี มักจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่และบ่อย ก็เลยเกิดระบบตรวจวัดการเคลื่อนไหวสะเทือน อย่างเช่น Primary Wave หรือ P-Wave ครับ ซึ่งเป็นเครื่องวัดการสั่นสะเทือน เคลื่อนที่เร็ว และทำให้เกิดความเสียหายหลัก โดยจะส่งแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชันหรือ เอส เอ็ม เอส นะครับ เพื่อให้ประชาชนมีเวลาในการเตรียมตัวครับ แล้วก็ J Alert นะครับ J Alert ก็คือเป็นของญี่ปุ่นครับ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้เฉพาะในประเทศญี่ปุ่น ถ้าคุณอยู่ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ คุณมีเครื่องมือนี้ หรือว่าใช้ซิมของประเทศญี่ปุ่นเอง ก็จะสามารถแจ้งเตือนทันทีทันใดนะครับ ในระบบโทรศัพท์ครับ หรือว่าจะแจ้งเตือนผ่านทีวี ลำโพงเสียงตามสายครับ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปกตินี้บ่อยครั้งครับ คุณเคยสังเกตไหมครับว่าเด็กนักเรียนประถมนะครับที่ถือกระเป๋าใบใหญ่ๆอย่างนั้น แล้วถูกบังคับให้ใช้ทุกวัน ไม่ใช่เป็นสไตล์ของญี่ปุ่นนะครับ แต่อันนั้นคือรัฐบาลของญี่ปุ่น เขาเตรียมไว้ให้เด็กๆครับ นั่นคือกระเป๋านั้นสามารถที่จะปกป้องคุ้มครองเด็กน้อยเอาไว้ครับ ถ้าเกิดแผ่นดินไหว กระเป๋าใบนั้นจะช่วยคุ้มครองศีรษะหรือได้รับการบาดเจ็บได้ครับ ณ ตอนที่เด็กนั้นก้มลง หรือกระเป๋าใบนั้นเองถ้าเกิดสึนามิกระเป๋าใบนั้นจะทำให้เด็กน้อยนั้นลอยน้ำได้ครับนั่นคือเป็นการดูแลและเป็นการป้องกันเด็กน้อยไว้นะครับเราไม่รู้เลยครับว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ขณะเดียวกันสิ่งที่ใกล้ตัวของเรานะครับที่สามารถที่จะแจ้งเตือนเรื่องแผ่นดินไหวนี้ได้นั่นก็คือแอปพลิเคชันครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องแอปพลิเคชันสัก สองสาม ตัวนะครับซึ่งเราทุกคนสามารถโหลดเข้าไปได้เลยนะครับอันแรกก็คือ Earthquake Network แอปพลิเคชันนี้ไว้ใช้สำหรับในสมาร์ทโฟนของทุกคนนะครับในการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์ครับนั่นหมายความว่าทางด้านสหรัฐอเมริกาเองก็ดีหรือที่ไหนเองก็ดีถูกจับแรงสั่นสะเทือนแล้วจะส่งไปให้ที่แอปพลิเคชันนั้นโดยอัตโนมัตินะครับเราก็จะรู้พอๆกันทำให้สามารถรู้การแจ้งเตือนล่วงหน้าได้บอกไว้ว่าจะประมาณวินาทีถึงนาทีนะครับนั่นคือการจับคลื่นแผ่นดินไหวจะมาถึงพื้นที่ของคุณอย่างไรก็ตามประสิทธิภาพและฟีเจอร์การแจ้งเตือนล่วงหน้านั้นขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของผู้ใช้แอปในเวลาใกล้เคียงจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวด้วยแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งคือ My Earthquake Alert แอปนี้ใช้บริการติดตามและแจ้งเตือนเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั่วโลกแบบเรียลไทม์ครับมีการออกแบบที่เรียบง่ายและใช้ง่ายพร้อมฟีเจอร์ครบครันเช่นแผนที่แผ่นดินไหวแบบเรียลไทม์การแจ้งเตือนที่ปรับแต่งได้และการค้นหาประวัติแผ่นดินไหวย้อนหลังได้ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือประมาณ ห้าสิบ ปี อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าสถิติของแผ่นดินไหวมักจะสามารถค่อนข้างบอกได้นะครับว่าจะประมาณกี่ปีเกิดครั้ง ในแผ่นดินไหวในแต่ละครั้งเกิดถี่ขนาดไหน เบาหรือแรงขนาดไหน ก็สามารถพอที่จะคำนวณเป็นกราฟได้ครับว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่า อีกแอปพลิเคชันหนึ่งคือ Earthquake Alert แอปพลิเคชันนี้ช่วยให้ผู้ใช้สามารถติดตามข้อมูลแผ่นดินไหวได้ทั่วโลกนะแบบเรียลไทม์พร้อมแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุการณ์สำคัญ มีคุณสมบัติเด่นๆ เช่น แสดงข้อมูลแผ่นดินไหวล่าสุด แผนที่แสดงจุดเกิดแผ่นดินไหวนะครับ ระบบแจ้งเตือนทันที และข้อมูลย้อนหลังสำหรับศึกษาสถิติแนวโน้มการเกิดแผ่นดินไหว อย่างไรก็ตามทั้งหมดนี้ขอให้มีอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้ล่วงหน้าก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะป้องกันหรือดูแลชีวิตของเราได้อย่างทันท่วงที ณ ปัจจุบันนี้แผ่นดินไหวก็เริ่มใกล้ตัวมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าณอนาคตต่อไปก็คงจะหาวิธีการหรืออะไรบางอย่างมาช่วยเตือนพวกเราก่อน เพื่อให้เราระวังและก็ดูแลตัวเราเองก่อนนะครับ นั่นคือชีวิตของเราเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าทรัพย์สินใดๆทั้งสิ้น และในครั้งนี้นะครับก็เกิดแผ่นดินไหวที่เราเรียกว่ารอยเลื่อนสกายนะที่อยู่ที่เมียนมาซึ่งมีความยาวถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นที่ประเทศเมียนมาแล้วส่งผลกระทบมาที่ประเทศไทยและก็สปป.ลาวนะครับ แต่ว่าสปป.ลาวเนี่ยจะส่งผลกระทบน้อยหน่อย แล้วคนก็ลงมาที่ท้องถนนนะฮะ ส่วนไทยเองก็มีตึกถล่มนะฮะ ณ ตอนนี้ก็ยังมีตึกร้าวมากมายนะครับ แล้วก็มีผู้เสียหาย มีผู้เสียชีวิตนะครับ แล้วก็ข่าวณปัจจุบันมานะครับ นั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้ารับผู้ป่วยบาดเจ็บทุกๆคนเลยนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ทั่วประเทศเลยไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชูนุเคราะห์นะครับนั่นหมายความว่าพระองค์ท่านทรงรับผู้ป่วยทั้งหมดนะครับเข้ารักษาแล้วก็ตอนนี้นะที่เมียนมาก็มีผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะหน้ารายงานปัจจุบันนี้ก็เกินพันคนแล้วครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะตอนนี้ผู้นำของเมียนมาเองก็ประกาศนะครับออกมาว่าขอความช่วยเหลือจากนานาชาตินะครับเข้ามาที่เมียนมาครับ และสุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจ และขอส่งกำลังใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับและผู้ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่รับอุบัติเหตุหรือประสบภัยในครั้งนี้นะขอให้ปลอดภัยแล้วก็คอยเฝ้าระวังนะครับนั่นคือตึกรามบ้านช่องที่เกิดรอยร้าวผลกระทบนะครับก็ลองมาตรวจตรานะหรือทางที่ดีก็ให้ทางผู้เชี่ยวชาญเข้ามาคำนวณดูครับว่าเราจะซ่อมได้มากมายขนาดไหนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้เราคงจะต้องอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปนะฮะ ก็คราวหน้านะครับถ้าเรามีบทความอะไรดีๆอย่างนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกันไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ